อาการอาการหนักย้อนว่าการบ้านครูเลยนะเวงร้อยห้าสิบหน้าสามวันติด
โอ้จะอีหยังดอก
อ้าวไม่เห็นการบ้านให้บ่ล่ะห่วย
การบ้านตี
เธอคณิตศาสตร์เต็มเต็มหัวเลย
ยังบ่เฮ็ดอีกติ
สองเลย เอากะเฮ็ดเสร็จแล้วมีเพิ่งเฮ็ดเสร็จนี่สามมือติดเนี่ย
เออนั่นล่ะ
นี่ไงเอาเลยพี่เต็มที่
ฮัลโหลค่ะได้ยินไหมคะ
ทำไมไม่ใช้เสียงปกติ
เว้ย
เออ
พี่ เหมือนเหมือนพี่คุ้นๆเลยอ่ะ
ไม่ไม่คนหรอกไม่คนหรอก
เฮ้ยคนดังวัดนี่
พวกพวกนายเล่นอะไรพวกนายเล่นอะไร
อะไรนะ
พวกนายไปเล่นอะไรพวกนายไปเล่นอะไร ไปไปเล่นไหมไปเล่นไหม
พูดเสียงปกติได้ไหมคะฟังไม่รู้เรื่อง
ไปเล่นไหม
<laughs> พี่พี่ พี่เป็นคุ้นๆมากเลย
นายก็คุ้นๆเนี่ยนาย เอ ไอ เอส ใช่ไหม
จบละ
ไม่ใช่
จบละ
หรือนายชื่อเนย
ใช่ใช่ใช่
อ๋อนายชื่อเนย
ใน YouTube นี่แหละพี่แต่งตัวแบบเนี้ย
ใครๆก็แต่งได้แบบนั้น
หนูว่าเขาทำ YouTube ไม่ก็ TikTok อะ
เออ
ไม่ใช่
คุณมาก
ไม่ได้ทำทั้งสอง
จำผิดคุณนั้นนั้นเตะนะ
เอาเตะเลย
ทัวร์ลงอะดูทรงแล้วอะ
<laughs>
งั้นเราเราคงต้องเตะตัวเองแล้ว ไอ้ชิปุ๊บ
น่า
กลัวกลัวหนูจะโกหกอ่ะ
<laughs>
จริงหรือเปล่านะ ใครอะเพื่อนหนูอะ
เราไม่รู้เราส่งออกเปิดเลย
เราสุ่มเข้ามา
อ๋อ ผ้าปิดปาก
ใช่
<laughs> ใช้ผ้าปิดปาก
เราต้องป้องกันโควิดนะรู้ไหม
อ๋อ
สุ่มมาเจอคู่รักอีกเนี่ย
<laughs> พี่พี่นี่มาทำคลิปไหมเนี่ยพี่เนี่ย
มาทำคลิปอะไรอ่ะ
เสียงพี่เขาโคตรคุ้นเลยนะ
เออคุณนะ
เสียงเสียงไม่คุ้นหรอกจำผิดหรอก
อันนี้ก็ขอเข้าจังเลยเดี๋ยวประตูหัวทิ่ม
เอ้ยใจเย็นใจ
เอ้าทำไมโหดจัง
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นที่รัก
ใช่ใจเย็นที่รัก
เดี๋ยวเรา เราค่อยมาฟัดกันบนเอ้ย
นั่น
เดี๋ยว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 ให้เดี๋ยวให้พี่เขาไปก่อนค่อยพูด
ไม่ไป อยู่นี่แหละ
อ้าว
เวรกรรมแล้วไหมล่ะคุณ
เราจะเป็นตัวขั้นกลางระหว่างพวกนาย
เกิน
โอเคไปก็ได้
สวัสดีครับแฟนพี่เหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อขอโทษครับ
ใช่ที่ไหนแล้ว
แบบก็
เอ็นเชื่อไหม
โคตรเพราะ
เฮ้ย ก็รู้ว่าป้ามันไม่พออะ ห่วย
เธอใจเย็นอย่าเพิ่งอารมณ์เสีย
เอ้ยคนดังคนดังอีกแล้ว
คนดังอีกแล้วอะไรล่ะ
ไอ้คนที่ชอบปั่นปั่นอะ
คนที่ชอบปั่นปั่นใครอ่ะ เธอเธอชื่ออะไรเธอชื่ออะไร
ใคร ชื่อกิ่งค่ะ
ชื่อกิ่งน้อย
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับเล่นด้วยคนได้ไหมครับ
ได้แล้วครับได้เลยครับ
ไม่เล่นนะคะ
ครับ
เขาเขาเจอคนดังอยู่แบบนึงเราอยากให้เขาอัพรับแอดมากเลย
อันนี้อันนี้เพื่อนใครดูแลด้วย
เฮ้อไม่ใช่เพื่อนเราเราไม่ได้เป็นเพื่อนกับมันอ่ะ
เอาไปเรียกเขามันได้ไงพูดไม่พอ
ขอโทษ
อ้าวอ้าวพูดมันมันก็ไม่ใช่เผือกอะดิ
เอ้าเขาไม่ใช่เพื่อนไง มาหาคนคุยเล่นเฉยๆได้แหละ
อ่ะก็คุยกันสิอ่ะ
เอ้าไม่อยากก็อยากให้พี่หลอกแอบ้าง
ไม่รู้จักครับไม่ไม่รู้จักครับ
อันนี้ก็ไม่รู้จัก
ก็ก็ทำความรู้จักกันสิ เออ
ก็ไม่อยากถ้าเขาไม่อยากรู้จักเราเราก็ไม่อยากรู้จักเขาถ้าเขาอยากรู้จักเราเราก็คุยกับเขา
อ้าว
เออไม่อยากรู้จัก
ทำเป็นน้อยใจ
ไม่ได้น้อยใจ
เออ จีบได้แฟนฉันตายแล้ว
เขาไปสบายแล้ว
ร้องเองขำเองทำไมวะน่ะ
เอาก็แฟนตายแล้วไง
เราเราเราใส่ผ้าปิดปากแล้วใส่ผ้าปิดปากนี่อายุเท่าไหร่ครับ
ไปแช่งแฟนตัวเอง อาอายุสิบเจ็ด
ไม่ใช่พี่อายุยี่สิบสอง
อะไรรู้จักกันล่ะ
ไม่ใช่
อาอาการหนักแล้วอาการหนักเราไปพักก่อน
เอ๊ะพี่พี่ชื่ออะไรครับชื่อจริงเนี่ยนะครับ
ชื่อจริงเอาชื่อจริงเลยเหรอ
อ้าวไม่ใช่ชื่อเล่นชื่อเล่นชื่อเล่น
ชื่อชื่อเล่นชื่อบีม
พี่ที่ปลอมชื่อไปทั่วแล้ว
เอาดีๆเอาความเป็นจริงพี่แบบไม่ต้องอ้อมค้อมเอาความจริงอะ
เอาก็ชื่อบีมไง
เอาก็เขาเป็นคนดังในในเฟซแล้วก็ในในยูทูบอ่ะ
อะไรเธอเธอไม่ต้องพูดเธอมั่วนิ่มอ่ะ
เหอะเราเห็นนายที่จริงนายใส่หนวดไม่ใช่หรอ
เธอเธอนั่งนั่งเงียบนิ่งๆ เออผู้ชายเขาจะคุยกัน
ที่จริงนายใส่หนวดไม่ใช่หรอ ที่จริงนายใส่หนวด
ผู้ชายเขาจะคุยกัน
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขาชอบคนดังแล้วล่ะครับ
แล้ว อะไรเขามั่วนายนายอย่าไปฟังดิ มาดงมาดังอะไรก็ไม่รู้เพิ่งเข้ามาเอง แล้วนายอะชื่ออะไร
ชื่อเฟิร์สครับ
ชื่อเฟิร์ส แบบว่าที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่ที่หนึ่ง
แต่ตอนตอนนี้ที่สิบก็พอครับ
เอา
ไม่อยากเป็นที่หนึ่งครับอยากเป็นที่สิบ
ไม่อยากเป็นที่หนึ่งในใจเราเหรอ
ไม่อยากเป็นครับอยากเป็นที่สิบ
อ้าวเศร้าว่ะ
พี่ชายมาเยอะแล้วอะ
อะไรกิ่งไม่ต้องพูด เอาเอาพูดพูดก็ได้เอาอยากมีอะไรอยากพูดเอาพูด
อ่ะร้องเพลงให้ฟังหน่อย
อะไรวะเขาบอกว่าเฟิร์สร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ไอ้เอ้ยโอ้ย
ร้องร้องร้องเพลงไม่เป็นดิผมผมร้องเพลงไม่เป็นเลยผมร้องอย่างอื่นเป็น
ร้องอะไรอ่ะไหนร้องดิ
ไม่เอาครับเรื่องแบบว่า
เอ้าไหนว่าร้องเป็นไง กิ่งกิ่งอายุเท่าไหร่
ฮะกิ่งอายุสิบห้า
อายุสิบห้าอยู่มสาม
อ่ะฮะ
แล้วนายอ่ะ
อายุยี่สิบสามครับ
จริงเหรอ งั้นเราต้องเรียกพี่เฟิร์สแล้วโอเค
อาการอาการหนักย้อนว่าการบ้านครูเลยด่าเวงร้อยห้าสิบหน้าสามวันติด
โอ้จะอีหยังดอก
อ้าวไม่เห็นการบ้านให้บ่ล่ะห่วย
การบ้านตี
เธอคณิตศาสตร์เต็มเต็มหัวเลย
ยังบ่เฮ็ดอีกตี
ซองเลย เอากะเฮ็ดเสร็จแล้วมีเพิ่งเฮ็ดเสร็จนี่สามมือติดเนี่ย
เออนั่นล่ะ นายอยู่จังหวัดอะไรเฟิร์ส
อ่างทอง
เอ้ยพี่เฟิร์สพูดผิด แล้วกิ่งอ่ะ
อยู่เลยค่ะ
อยู่เลย
เรือ
ดูแล้วไม่น่าใช่คนเลย หมายถึงไม่ใช่คนจังหวัดเลยอะไรอย่างนี้
อืมโอ้คนจังหวัดเลยเขาก็เดี๋ยวเว้าอีสานได้คนจังหวัดเลยมันเป็นคนเหนือคนไง
โอ้ยหูอยู่ มันเป็นคนของใจได้บ่
หาเล่นมุกไปทั่วอาทิตย์ทั่วแดนนะพี่อ่ะ
โอ้ยบ่เล่นก็ได้สันนะ บ่เล่นแล้ว
<laughs> พี่คนหายใจแล้ว
เอาออกเฮ็ดหยังแล้ว ไอ้เฟิร์สนี่แม่ เอาเอาเอาตัวบังพัดลมหน่อยเนี่ยเสียงพายุเข้า เออ
ปิดแล้ว
เอาปิดเดี๋ยวมันร้อน
ไม่ร้อน
เอา
เย็น
แล้วแล้วเปิดทำไมแต่แรก
เอาเปิดไล่ยุงเฉยๆ
อ๋อยุงเยอะเหรอ
ไม่ใช่ว่ายุงเยอะมันมีหนึ่งตัวก็เปิดไล่ทั้งวัน
เอ้าเพื่อ
อยากฟังเพลงอะไรไหมเดี๋ยวเปิดให้ฟัง
เปิดทำไมฮะเขาให้มาคุยกันไม่ได้ให้มาฟังเพลง อ๋ออะไรนะแสดงว่ากิ่งมีแฟนแล้วใช่ไหม
ไม่ได้มีแต่งงานกับเพื่อน
แล้วร้องเพลงทำไมตอนนั้นน่ะ
จีบได้แฟนฉันตายแล้ว จัวเชียบไง
แล้วเคยมีแฟนไหม
อืม
แล้วมีใครมาจีบไหม
มี
เฮ้ย แล้วแล้วมปลายเรียนสายอะไร
รอดอ
ฮะรอรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ต้องเรียนมัธยมไปด้วยสิ จะเรียนรอดออย่างเดียวได้ไง
ก็ใช่ไงพี่ใช่ปะ
หนูมีความฝันมีเป็นสิบอย่างเลยนะเว้ย
เฮ้ยไหนเล่าเล่าดิ
รอดอตำรวจหมอฟันพยาบาล ตำรวจหญิง
ก็คือมีแต่รับราชการอย่างเดียว
เอิ่มเขาเรียกว่าอะไรปะ ขายขนม
โอ้มีขายขนม
ขายออนไลน์ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อยากมีทำหลายอย่างอ่ะแต่มือมันก็แพงก็ท
เฮ้ยอยากหลายอย่างดีดีว่ะ บาบางทีไปถามบางคนนี่บางคนก็ยังไม่รู้อะไรอย่างนี้ บางคนอาจจะยังไม่ได้คิดไว้
ำพี่ในสมองหนูนี่เต็มไปหมดเลยนะสายอาชีพ
เป็นโอ้เป็นหลายอย่างก็เลือกเลือกเอาสักอย่างดิ
อยากเป็น ตำรวจหญิง
เฮ้ย แบบพี่ไม่อยากเป็นตำรวจเลย
ทำไมอะ
ไม่อยากเป็นตำรวจไปจับโจรแต่อยากโดนคนมาจับจอง
โอเคค่ะจองพี่
เฮ้ยบ้าหรือเปล่าเขินนะ
จองจองหนึ่งวันจองหนึ่งวัน
อ้าวจองหนึ่งวัน ไม่ต้องจองหรอกทางนั้นนะ
จองทั้งชีวิตเฮ้
เฮ้ย บ้าหรือเปล่าเขินนั้นเนี่ย หนูหนูไม่เห็นเล่นสักมุกเลยขอสักมุก
อืมแป๊บนึงนะ ขอคิดก่อน
หนึ่งชั่วโมงมีหกสิบนาทีแต่ชีวิตนี้เราอยากมีเธอฮิว
ฮันนะ
หนึ่งชั่วโมงมีหกหกสิบนาที
แต่ชีวิตนี้เราอยากมีเธอ
ก็พูดไปแล้วจะพูดซ้ำทำไมเนี่ย
ถ้าคุณอ่านใจผม ได้คุณต้องร้องไห้แน่ๆเอ้ย
ทำไมอ่ะ
เอาโซแฟนอยู่ไหน
อ่ะกิ่งเนี่ยนะโซแซดอยู่
อ่าเธอแฟนละ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอ้า
โดนเพื่อนหักอก
โดนเพื่อนหักเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเพื่อนหักอกไม่ใช่โดนแฟนหักอกคือไงวะ
เอาก็แอบแค่แอบชอบเพื่อนไงเออ
แล้วเพื่อนเขาหักอกเนี่ยนะ เขาทำอะไรอ่ะเขาบอกว่าไม่
เออมัน มัน มันไปมีแฟนไงมันก็เลยหักอกเรานิดนึง
โอ้แอบชอบเพื่อนในในห้องไหม
ประมาณนั้นแหละ
โอ้ห้องเดียวกัน
อือฮะ
แล้วเขาก็ไปมีแฟนแล้ว
อือฮะใช่
เราได้ได้บอกชอบเขาไหม
อ่ะก็เคยบอกว่าไงมันไม่เอาอะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่เอาเขาบอกว่าเป็นแค่เพื่อนอะดีแล้ว
เออก็ดีแล้วห้องเดียวกันน่ะเป็นเพื่อนกันแหละเดี๋ยวมันมองหน้ากันไม่ติด
แต่ขนาดนี้ยังไม่ติดเลยพี่
เอาขนาดที่ยังไม่ติดก็นั่นแหละเลยบอกว่าอย่าไปชอบไงคราวหลังก็อย่าไปชอบแล้วกัน
ทำใจอยู่
อ๋อทำใจอยู่ แล้วทำไมถึงชอบเขาอ่ะเขายังไง
ไม่รู้ มันมันดีทุกอย่างเข้าใจปะ
เขาดีทุกอย่าง จะเรียนรอดอด้วยเหรอ
ใช่เรียนเราโลควบมั้ง
มันเหนื่อยนะ
หนีก็จริง
อ๋อแต่ชอบเป็นผู้หญิงลุยๆป่ะเนี่ย
ใช่เป็นผู้หญิงสไตล์แบบแบบ
เป็นผู้หญิงห้าวๆเหรอ
เขาห้าวเขาห้าว
ผมผมสั้นแน่นอน
ผมสั้นมีหน้าม้าค่ะ
เห็นไหมโอ้โหเดาไม่ผิด
แล้วก็ กำลังจะดัดฟัน
กำลังจะดัดฟัน ตอนนี้ตอนนี้ดัดดัดจริตไปก่อน
ไม่ใช่
ดัดดัดฟันแล้วก็อย่าไปกินหมูนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ากินหมูมันจะติดฟัน งั้นมากินพี่ละกันจะได้ติดใจ
อี กินพี่อะไม่เห็นอร่อยเลย
เอ้า
พี่ลบเพื่อนออกสักคนได้ไหมอะ
ไม่ได้เดี๋ยวเขาเสียใจ อยากอยากแอดมีข้อแลกเปลี่ยน
ว่า
ร้องเพลงให้ฟังก่อน
เอาเพลงอะไร
เพลงที่กิ่งชอบฟังอ่ะ
ไม่ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ก็ไม่ต้องแอด
ฮะนิดนึง เอาเพลง อ่านไก่ตื่น
เออ
มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูจากช้ำสวงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามรักตามเชยแต่สุดท้ายดันมาเกยเกินน้ำตาย จดจำไว้ ว่ารักใคร พอแล้ว
เอายังไม่ถึงท่อนฮุกเอาท่อนฮุก
เออท่อนฮุกอะไรวะ
รักก็คือรัก
รักก็คือรัก หลงก็คือหลงแต่ฉันชอบประมงเธอคงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เกย เดินน้ำตาย จำได้แค่นี้อะพี่หนูไม่ค่อยร้องเพลงอะ
โอ้ยเกือบจะจบละไม่ค่อยร้องเพลงแล้วชอบฟังอยู่อ่ะ
อันก็ชอบฟังแต่ไม่ค่อยร้องเพลงไง
อ๋อเพลงอื่นเอาเพลงอื่น
ในเวลา ที่เราอยู่ตรง นี้ ก่อน ดวงตะวันจะลอยลับไปก่อนไฟดวงนี้จะเลือนหายไป ฉันจะมีเธออยู่ ให้เธอรู้ในใจตลอดก่อน เสียงที่ลมได้พาพัดไป กลายเป็นเสียงแห่งความมืดมน
เอาอีกนิดนึงก็ไม่ร้อง
เอาก็ไม่บอกเนาะกำลังอินเลย
เออพี่ก็กำลังอินเลย เอาเอา add add ก็ได้อ่ะถือว่าผ่านผ่าน mission เออไปนอนได้แล้วเออเป็นเด็กอ่ะ
เดี๋ยวเราออเดอร์ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราออเดอร์เราจะได้ไปของละ
รอออเดอร์อะไรวะสั่งอาหารเหรอ
ขายครีม
อ๋อขายครีมเฮ้ยขายครีมแล้วเหรออายุสิบห้า
ขายละค่ะ
เก่งจัง ให้พี่ไปได้ยัง
ไม่ไม่ไปไปไม่ได้อะคุยกับหนูเป็นเพื่อนอะไรหรือปะเล่นเกมสักตาก็ได้อะ
อะไรวะ
เห็นว่าพี่ชอบเล่นสไนอ่ะเออเห็นว่าพี่ชอบเล่นสไนอ่ะ
ซักซักหลายๆตาได้ไหมล่ะ
ได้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 เลย
โอเคครับถ้าใครอยากจะดูคลิปที่ผมเล่นกับน้องกิ่งนะครับก็ไว้ติดตามคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ